สวัสดีค่ะ การเดินทางของเราในครั้งนี้จะพาทุกท่านเดินทางท่องเที่ยวภาคตะวันออกนั่นก็คือจังหวัดตราดจ้า ซึ่งจังหวัดตราดนี้ก็มีแหล่งท่องเที่ยวอยู่หลายที่ด้วยกันโดยเฉพาะแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นทางทะเลนั่นก็คือเกาะช้างนั่นเอง ซึ่งเกาะช้างถือได้ว่าเป็นเกาะขนาดใหญ่เลยค่ะ ที่มาเกาะช้างแล้วต้องเดินทางไปรอบๆเกาะไม่ว่าจะเป็นการดำน้ำตกหมึกต่างๆนะคะ ต้องไปให้ได้เลยที่เกาะช้างนั่นเอง การเดินทางของเรานะคะ เราจะไปลงที่ท่าเรือสลักเพชรต้องนั่งรถกระบะเพื่อที่จะเข้าไปอยู่บริเวณด้านในที่จอดเรือ ไม่สามารถที่จะเดินได้นะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะไกลพอสมควร ทางโรงแรมทางรีสอร์ทก็จะมีรถกระบะนะคะ มารับของเราไปลงที่ท่าเรือกันค่ะ เราจะนั่งเป็นเรือไม้เพื่อที่จะไปดำน้ำชมปะการังกันอยู่ที่บริเวณโดยรอบเกาะของเกาะช้างนั่นเอง ที่เกาะช้างมีแหล่งท่องเที่ยวมากมายนะคะ หรือว่ามีจุดดำน้ำค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควร วันนี้เราจะจอดดำน้ำกันอยู่ประมาณ สอง จุดด้วยกันค่ะ ในการดำน้ำนะคะ พนักงานเจ้าหน้าที่ก็จะแจกแจงรายละเอียดในเรื่องของการดำน้ำต่างๆนะคะ ว่าจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไรนั่นเอง หลังจากที่เราดำน้ำเสร็จแล้วแล้วนะคะ ช่วงเที่ยงก็จะมีรับประทานอาหารเที่ยงกันบนเรือนะคะ ก็จะเป็นอาหารแบบบุฟเฟ่ต์เราสามารถที่จะเลือกทานได้เลยนะคะ หลังจากที่นาได้ดำน้ำเสร็จแล้วบนเรือก็จะมีพนักงานดูแลนะคะเราตลอดเส้นทางที่เกาะช้างนะคะ
ในการดำน้ำค่ะ
ก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็จะมีเกาะขนาดใหญ่หนึ่งเกาะนะคะ นั่นคือเกาะเหลายา หรือว่าหมู่เกาะเหลายานั่นเอง ตั้งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะช้างทางตอนใต้ของเกาะช้างในตราดนั่นเองค่ะ
ในจังหวัดตราด
จะเป็นเกาะเล็กๆสามเกาะที่ตั้งเรียงกัน อยู่กลางอ่าวสลักเพชร สามเกาะนั้นจะมีชื่อว่าเกาะเหลายาใน เกาะเหลายากลาง เกาะเหลายานอกนั่นเองค่ะ แต่ที่ยังไงได้รับฉายาว่าเป็นเพชรเม็ดงามแห่งตะวันออกอีกด้วยนะคะ ซึ่งบนเกาะนั้นก็จะมีหาดทรายขาวน้ำใสมากๆเลย และมีป่าไม้เขียวขจีไปทั่วทั้งเกาะเลยค่ะ แต่ที่ยังถือได้ว่าเป็นจุดดำน้ำที่สมบูรณ์มากๆเลย เพราะเต็มไปด้วยปะการังมากมายหลายชนิดด้วยกัน ส่วนบนเกาะนั้นยังเป็นสถานที่พักผ่อนที่มีความงดงามมากๆเลย รวมถึงมีสะพานเชื่อมระหว่างสามเกาะ สามารถเดินข้ามไปหากันได้เลยค่ะ ไฮไลท์ของเกาะเหลายา ก็จะเป็นเกาะเหลายาในค่ะ จะเป็นเกาะที่ใหญ่ที่สุด มีหาดทรายขาวน้ำทะเลใสแจ๋วเลย โดยที่นี่จะเป็นเหมือนจุดศูนย์รวมของนักท่องเที่ยวนั่นเอง เพราะที่นี่มีที่พักและก็จุดดำน้ำชมปะการัง ส่วนเกาะเหลายากลางนั้นก็เป็นเกาะที่มีทางเดินเพียง แปดร้อย เมตรเท่านั้น แต่ก็มีบรรยากาศที่โรแมนติกมากๆเลย เพราะวิวสวยงามสุดๆไปเลยนะคะ เราสามารถที่จะมองเห็นของเกาะช้างได้เลย มาถึงเกาะเหลายานอกเกาะนี้ก็จะมีหาดหินไม่มีทรายขาวให้เดินสวยๆ แต่ก็สามารถมองชมความงดงามได้เลยค่ะ การเดินทางของเราก็สามารถที่จะเดินทางได้เลยนะคะ เป็นการเดินทางแบบ one day trip ก็ได้นะคะ เพราะว่าค่อนข้างที่จะเปิดให้เที่ยวตลอดฤดูอยู่แล้วนะคะ สำหรับการเดินทางมาที่เกาะเหลายานั่นเอง สำหรับคนที่ชื่นชอบในเรื่องของการดำน้ำนะคะ ชื่นชอบในเรื่องของธรรมชาติหรือว่า ชอบในการ เดินทางนะคะ ก็สามารถที่จะเดินทางมาท่องเที่ยวเก็บภาพบรรยากาศภาพที่ระลึกนะคะ หรือว่ามาเที่ยวกับกลุ่มเพื่อนก็ได้เลยนะคะ มาที่เกาะช้างแล้ว ก็สามารถเดินทางมาเที่ยวที่เกาะเหลายาได้เลย เพราะเป็นจุดรวมจุดศูนย์กลางของนักท่องเที่ยวที่มาที่เกาะช้างแล้ว ควรมาที่เกาะเหลายานั่นเองค่ะ อย่าลืมมาเที่ยวที่เกาะเหลายาเกาะช้างที่เป็นไฮไลท์ของจังหวัดตราด อย่าลืมมาเที่ยวกันเพื่อความสนุกเพื่อความสุขในการเดินทางของคุณค่ะ